สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับ บริษัทของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานรัฐนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นพาเพื่อนๆนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านมาอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6G นะครับทั้ง 2 คันเลยนะ ก็ เป็นรุ่นเดียวกันทั้ง 2 คันเลยนะครับ แต่ว่าปีและเลขไมล์และก็ราคาเขาจะแตกต่างกันนะครับ คันแรกนะครับ ที่จอดอยู่ใกล้เบนซ์เลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 9,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ จะเป็นคันตรงนู้นเลยนะครับ ตัวนู้นจะเป็น 1.6G นะครับ ปี 2019 เลขไมล์ 130,000 กิโล ราคาที่เป็นจำหน่ายอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง 2 คันนี้นะครับ ที่เบนขายตามสภาพนะครับ ไม่มีการเก็บงานอะไรให้เพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวเบนจะพาเพื่อนๆชม กันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้เรียกได้ว่ามาเอาใจนะ ทั้งสองลูกค้าทั้งสองแบบเลยนะ แบบแรกนะ ลูกค้าที่ชอบไมล์น้อยๆนะครับ ปีใหม่หน่อยนะครับ กับอีก หนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นราคานะครับ เน้นราคาไม่แรงนะครับ พูดถึงเรื่องคุณภาพของ Toyota Altis นะครับ ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความทนทานของเครื่องยนต์นะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมกันเลยดีกว่านะ ครับ มากันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ <coughs> เจ้าไมล์ 9,000 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันเขาก่อนนะ นี่รอบๆคัน นะครับ ผิวพรรณดีมากนะ คันนี้สวยมาก นะครับ ต้องบอกว่า ทั้งสองคันนี้จริงๆแล้วนะ โครงสร้างเดิมทั้งคู่นะครับ แตกต่างกันที่เลขไมล์นะครับ แล้วก็ ราคาปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เขาเรียกสภาพการใช้งานนะ เขาจะไม่เหมือนกันตรงสภาพการใช้งานด้วยนะครับ ดีเทลต่างๆไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเป็นพาดูรอบคันตัวนี้ก่อน นี่นะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ เรียกได้ว่าลูกค้านะครับ เอาไปนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม สวยงามมากๆนะ ผิวพรรณเขานะ โอเคนะครับ มาดูกันที่ปียางนิดนึง นะครับ ปียางตัวนี้ จะเป็นยาง สัปดาห์ที่ 46 ปี 2022 นะครับ ปี 2022 นะดอกยางเรียกได้ว่าเหลืออีกเยอะนะครับ อีก 2 ปี 3 ปีเนี่ยวิ่งได้อยู่นะ สภาพยางนะยางนุ่มเลยนะครับเป็นของตัว Firestone นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เหมือนกันทั้ง4ล้อนะโอเคนะครับต่อมา เดี๋ยวไปดูตัวเลขไมล์กันนะครับผม ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ตัวนี้นะครับมาเพียง 9,343 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ เลขไมล์ที่เบนซ์แท้ทุกคันนะครับไม่มีกอไมล์นะครับ รถเข้าศูนย์เช็คประวัติได้นะครับ สภาพตัวนี้บอกว่า ใหม่จริงๆสวยจริงๆนะ สำหรับใครที่ อยากได้ไมล์น้อยนะครับน้อยจริงๆนะสำหรับคันนี้นะ สภาพภายในนะครับค่อนข้างสวยเลยตัวคอนโซลต่างๆเนี่ยเขาเป็นบุด้วยวัสดุ soft touch หมดแล้วนะ กดแล้วมันจะนิ่มมือนะทำให้เวลาเรานั่งนะครับ เอามือไปพาดตรงไหนเนี่ยมันก็สบายหมดนะเพราะมันเป็น soft touch หมดเลยนะครับอันนี้ปุ่ม central lock นะครับล็อก กระจกบานหลังนะครับ ตัวล็อกกระจก เปิดปิดกระจก auto นะเนี่ย นะครับเส้นสายของด้ายต่างๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะเนี่ยดูนะครับ ไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดเลยนะเดี๋ยวเบนพาดูเบาะก่อน นะเบาะคนขับ นะครับสวยงามมากนะเป็นเบาะสีดำแล้วนะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับนี่นะครับ สวยงามไหมนะครับ สวยงามมากเลยนะ นี่นะครับเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีรอยยุบเลยนะรอยยุบรอยล้มของเบาะเนี่ยไม่มีเลยนะ ตัวที่พักแขนนะครับมีมาให้นะสวยงามเลย นะครับผมเรียกได้ว่า perfect นะคันนี้ 539,000 บาทนะครับเกียร์อัตโนมัติพร้อม manual mode นะเอาไว้ shift เวลาขึ้นทางลาดชันนะ หรือเร่งแซงนะตัว หน้าจอตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบตัว เอาไว้ วิทยุนะครับไว้ เลือกช่องวิทยุอะไรประมาณนี้นะ นะครับ แอร์ตัวนี้จะเปิดให้ดูนะครับ แอร์ตัวนี้นะครับเป็นแบบ auto แล้วนะแล้วก็เป็นดิจิตอลด้วย นะครับ ปี 19 ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ด้านในนะครับมีช่องเก็บของให้นะครับ มานี้USB มีให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ตัว 120 วัตต์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตัว2 Type A นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันอีกช่องหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ สวยงามนะครับสวยงาม มาดูกันที่ ตัวสำเนาเล่มกันนิดนึงนะครับสำเนาเล่มตัวนี้ ปี 2020 นะครับเพื่อนๆนะ ปี 2020 นะครับ1,598 ซีซีนะครับ125 แรงม้านะ นี่นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะ อันนี้ลำดับที่1นะครับของอาคเนย์แคปปิตอลเลยนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับ สำหรับลูกค้า นะครับที่เน้นความทนทานเน้นใช้ยาวๆนะ อันนี้ บางท่านเนี่ยเอาไปติดแก๊สนะเพื่อนๆเห็นบอกเครื่องอัลติสนี่เวลาติดแก๊สนี่มันแบบเสถียรสุดๆละ นะครับเสถียรกว่าทุกๆรุ่นนะเหมาะมากๆนะใครไปเอาไปติดแก๊สแล้ววิ่งยาวๆนะ เดี๋ยวมาดูตัวไอ้นี่กันนิดนึงนะ แชสซีนะแชสซีตัวนี้นะครับลงท้ายด้วย10991นะครับเพื่อนๆลองดูนะ1010991นะครับชัดเจนนะรถ อันนี้เดิมแท้นะครับไม่มีการตัดต่อแชสซีมาแน่นอนนะ นะครับ ซื้อไปใช้ยาวๆนะครับเพื่อนๆ 539,000 บาทที่เบนซ์นะครับรับทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บแวตนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.99% เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะครับ เรียกได้ว่าที่เรานะครับ B-Bank รองรับให้หลายที่นะครับ เบาะด้านหลังค่อนข้างสวยเลยนะนี่ แม้กิ๊บๆเลย นะครับ อันนี้ล้าง ทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมใช้งานเลยนะ แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับ เบาะด้านหน้าเนี่ยทรง bucket seat นะเพื่อนๆนะเวลาเข้าโค้งนะครับ เขาเรียกว่า มันโอบรัดตัวเรานะทำให้แบบว่า ตัวเราไม่หลุดจากที่นั่งนะทำให้การขับขี่ได้ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของตัว ด้านหน้าตัวรถนะเดี๋ยวเบนซ์ขออนุญาต มาพาชมอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ก่อนนะครับคลิปจะได้รันยาวๆไปเลย นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขไมล์ 130,000 กว่ากิโลนะครับคันนี้จำหน่ายอยู่ 459,000 บาทเป็นรถปี 2019 นะครับ เขาจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับในส่วนของตัวเบาะ นะครับส่วนในเรื่องของภายนอกนะครับอันนี้เหมือนกันทุกอย่าง ในตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องไปทำเพิ่มเติมเองนิดนึงนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัวฟิล์มนะฟิล์มติด ฟิล์มกรองแสงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มจะลอกแล้ว นะครับ มันเริ่มจะลอกแล้วนะครับ ก็ลูกค้าไปติดเอานะครับ ก็อยู่ประมาณดูบ้านหลังด้วย บ้านหลังยังใช้ได้อยู่นะครับ ติดประมาณพันกว่าบาทนะสำหรับด้านหน้านะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับ อยากให้ทางเบนซ์นะครับ ช่วยหาร้านให้นะครับ เดี๋ยวเบนซ์มีร้านให้นะครับ ก็ลูกค้า ชำระเงินเพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จัดการให้นะครับ รถ ที่นี่คันนี้นะครับ เราขายตามสภาพนะครับผม คันแรกนะครับ มาจากหน่วยงานของการประปานะ หมดสัญญาเช่าจากการประปานะครับ ขึ้นชื่อเรื่องใช้งานน้อยอยู่แล้วนะการประปานะครับ รถมาเลขไมล์หมื่น 20,000อ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของ ฟาร์มโคนมนะครับ ในส่วนของ องค์กรฟาร์มโคนม สักอย่างนะครับ ที่ภาคเหนือนะครับผม คันนี้นะ คันนี้ก็รถใช้งานนิดนึงนะเดี๋ยวผมพาชมเพิ่มเติมนะ แต่สภาพโดยรวมนะคันนี้ผมลองขี่แล้วนะครับ สภาพช่วงล่างนะครับ ใช้งานดีนะครับ สามารถไปใช้งานต่อได้เลยนะ นะครับผิวพรรณเดี๋ยวพาดูผิวพรรณก่อนนะครับ ผิวพรรณก็สวยงามเหมือนกันนะ ผิวพรรณสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวหยุดให้ช้าๆนิดนึงเพื่อนๆดูนะ ก็ 459,000 บาทนะครับ ต่างกัน 80,000 บาทนะครับ เลขไมล์ต่างกันประมาณ 120,000 เนาะ ใครอยากได้ใช้ยาวๆก็ เขาเรียกว่าไมล์น้อยๆหน่อยนะครับ ก็คันนี้นะครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับ อยากได้ราคาที่สบายกับผ่อนสบายๆนะครับ ก็เป็นคันนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันด้านในดีกว่านะครับ ผิวพรรณสวยทั้งสองคันแหละนะครับ มาดูกัน นะครับ ตัวเบาะของเขานะครับ จะเป็นสี two-tone นะเห็นไหม นะครับ จะเป็นสี two-tone เป็นสี เทาตัดกับสีเบจนะครับ ทรง bucket seat แบบเดียวกันนะครับ ต่างกันที่สีเบาะอย่างเดียว แล้วก็สีคอนโซลนะครับ การแต่งภายในนะ เนี่ยหลักๆกันแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพ ก็คือว่า ยังไม่ได้ทำสปามานะ มันก็จะมีเขาเรียกว่า ความแบบ ดำๆอยู่นิดนึงนะ ในส่วนนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ นี่ นะครับ ใครเน้นถูกก็คันนี้เลยนะครับ ราคาถือว่าไม่แรงนะราคานี้ถือว่าค่อนข้างถูกด้วย นะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันนะ โทนเขาจะออกเป็นสว่างๆหน่อยนะ <coughs> แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องดูแลนิดนึงนะต้องดูแลนิดนึงนะในเรื่องของภายในนะครับ ประมาณนี้สวยงามนะครับ ดูที่เลขไมล์นะครับเลขไมล์ 138,732 กิโลเมตรนะครับ รถใช้งานนิดนึงนะครับ แต่ราคาถูกแน่นอนนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆลองดูนะครับ1คือฟิล์มแล้วนะ2คือร่วงพวงมาลัยนะเพื่อนๆอาจจะต้องไปหุ้มใหม่นะครับของโตโยต้ามีอยู่นะ มีอยู่มีให้หุ้มอยู่นะครับไม่กี่ตังค์นะ ไม่กี่ตังค์เท่าที่เบนซ์เคยดูนะ1,000 กว่าบาทนะครับประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับก็ สมบูรณ์นะเป็นรถที่ perfect แล้วนะครับส่วนในเรื่องของสปาภายในนะเดี๋ยวทางเบนซ์จัดการให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แอร์ตอนหลังมีมาให้เหมือนกันแอร์เย็นเจี๊ยบเหมือนกันนะครับผมด้านหลังใช้งานน้อยนะเห็นไหม เงาขาวจั๊วเลยนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับเบาะก็มีการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานนะ โอเคจะพาดูสำเนาเล่มนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูแชสซีกันนะ ดูสำเนาเล่ม สำเนาเล่มตัวนี้นะครับปี 2019 เห็นไหม นะครับ เครื่องตัวเดียวกันนะ 1,598 ซีซี 150 แรงม้า 125 แรงม้าผู้ผิด นะครับอาคเนย์แคปิตอลเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆใครอยากได้ราคาประหยัดต้องคันนี้เลย นะครับในส่วนของตัว โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะ เป็นพาดูนิดนึงนะครับ ในโครงสร้างรอบคันเนี่ยอันนี้สวยงามทั้งคู่ครับ เมื่อกี้ผมลืมนะผมว่าจะพาเพื่อนๆดูตัวแชสซีใช่ไหม ผมพูดแล้วผมก็ลืมเลย นะครับโอเคเราไปดูตัวแชสซีกันหน่อย แชสซี ลงท้ายด้วยอะไรครับเพื่อนๆ2889 02889นะ ไปดูกันเลยนะครับ นี่02889ชัดเจนนะ รถโครงสร้างเดิมนะครับไม่ใช่รถตัดต่อมานะ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้าก่อนไปดูด้านหน้าเดี๋ยวขอเร่งเครื่องให้ดูนิดนึงก่อน เนี่ย อันนี้เป็นเปิดประตูนะเป็นเปิดประตูนิดนึงนะ เปิดประตูก็เสียงด้านนอกมันจะเข้าอยู่นะครับผม เครื่องถือว่า สบายนะครับใช้ยาวๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเร่งคันนู้นให้ดูด้วยนะครับ เราไปเล่นคันนู้นเทียบให้ดูด้วย เครื่องถือว่าแน่นทั้งคู่นะ ไม่ต่างกันเลยนะ ความแน่นของเครื่องไม่ต่างกันเลยนะส่วนช่วงล่างนะไปลองขับดูแล้วนะไม่ต่างกันเลย นะครับ ต่างกันที่เลขไมล์นั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวด้านหน้าห้องเครื่องกันนิดนึง ด้านหน้าห้องเครื่อง ตัวนี้แน่นอนนะ ค่อนข้างสวยกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ โครงสร้าง เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ เปิดอันนี้ก่อน มาดูตัวส่วนของหน้าเครื่องนะ หน้าเครื่อง น็อตเดิมหมดนะ น็อตเดิมหมดนะเพื่อนๆ คานหน้านะเดิมหมด คานหน้านะ เดิมหมดเลย นะครับน็อตเดิมหมดเลยนะ ของแท้นะอันนี้ เนี่ยสวยไหมเพื่อนๆลองดูสิสติกเกอร์เรียบเนียนเลยนะครับ เดิมแน่นอนนะนี่กดแล้ว ขึ้นรอยเล็บด้วยนะ ลองใหม่ กล้องไม่โฟกัสอีก เนี่ยเห็นไหมขึ้นรอยเล็บด้วยเดิมแน่นอนนะ เป็นปี 20 ที่คุณภาพมากนะคันนี้นะ ไมล์ 9,000 กว่าโลหาได้ที่ไหนครับเพื่อนๆประหยัดจากป้ายแดงไปนะครับ 300,000 กว่าบาทนะครับผม นะ 300,000 กว่าบาทเกือบเท่าไหร่อ่ะ ประมาณนั้นแหละนะครับ 300,000 กว่า นะโอเค อีกคันนึงนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนิดนึง ขออนุญาตดับเครื่องเลย คลิปเริ่มยาวแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรีบแล้ว อันนี้นะครับเห็นไหมมีรอยแกะนิดนึงนะ แต่ว่า น็อตด้านในนะครับน็อตด้านหน้าตรงขานะยังเดิมอยู่นะ เนี่ยอันนี้เดิมอยู่นะ เดิมอยู่ เดิมอยู่นะ ด้านในก็เดิมอยู่นะ มีแค่สติกเกอร์เดิมอยู่นะ มีแค่ตัวฝากระโปรงนะที่ว่าเคลียร์สีมานะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ มีแค่ฝากระโปรงที่เคลียร์สีมานะครับเพื่อนๆอย่างอื่นนะครับ สวยหมดนะคานหน้าอะไรนะสวยหมดนะไม่มีการชนด้านหน้ามานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบนได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0943534242 เบอร์นี้เบอร์เดิมเลยเบอร์เดียวนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผม ก็ถ้าเกิด ท่านผู้ชมนะครับเป็นท่านหนึ่งที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเบนซ์ RDD นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเบนซ์ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ